ส่วนเรื่องเนี่ยนะครับ การต่ออายุราชการ ของแม่ทัพภาคที่สอง คือในอดีตนั้นเนี่ยนะครับการต่ออายุราชการ ก็มีระดับผบ.ทบ.กันหลายคน
อืม
ตั้งแต่จอมพลถนอมลงมานะครับเรียงกันตามลำดับ ก็ขณะนั้น ก็เป็นกลไกหนึ่ง จนกระทั่งถึงกรณีของแม่ทัพภาคที่สองเนี่ย คือสังคมไทยนั้นเขาก็เห็นความตั้งใจ ของการทำหน้าที่คือคนไทยเขา นะครับชอบคนบุคลิกแบบแม่ทัพภาคที่สองสุภาพเรียบร้อย แต่ก็จริง
อืม
นะครับรบก็เบ็ดเสร็จเด็ดขาด แน่นอนที่สุดนั้น เวลาที่เหลือ50วันนั้นก็มีคนไทยจำนวนมาก นะครับเขาก็อยากให้แม่ทัพภาคที่สองได้ทำหน้าที่ต่อ จนกระทั่งเสร็จภารกิจ
ค่ะ
แม่ทัพภาคที่สองเอง